มลาลิกาสเปนในเวลาตีสองเรอัลเบติสพบกับเรอัลโซเซดัดด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เรอัลเบติสต่อปอปอผลงานการพบกันของทั้งสองทีมใน ห้า เกมหลังสุดนะครับเป็นเรอัลโซเซดัดครับที่เอาชนะไปได้ สาม ครั้งเรอัลเบติสเอาชนะไปได้ หนึ่ง ครั้ง และอีก หนึ่ง ครั้งจบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของเรอัลเบติสชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง เรอัลเบติสเกมล่าสุดได้แค่ตามตีเสมอเลบันเต้ สองสอง หลังโดนนำสองประตูเก็บแต้มที่ หก จาก ห้า เกมแรกอยู่อันดับที่ สิบ ของตารางฟอร์มห้านัดหลังสุดของเรอัลโซเซดัดเสมอ สาม แพ้ สอง เรอัลโซเซดัดออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ไม่ดี ล่าสุดพ่ายให้กับเรอัลมาดริดคาบ้าน หนึ่งสอง ทำให้ผ่าน สี่ เกมแรกด้วยการมีแค่ สอง แต้มชนะ สอง ทีออกสตาร์ทในฤดูกาลนี้ไม่ดีทั้งคู่เรอัลเบติสไม่แรงอย่างที่คาดเกมรับเปาะเสียประตูกันง่ายกว่าเดิมแต่เกมรุกนั้นยังหวังผลได้ขณะที่เรอัลโซเซดัดดูเหมือนต้องปรับจูนแดนกลางไม่แน่นเหมือนเก่าทำเจอกันชั่วโมงนี้น่าเชียร์เบติสฟันธงต่อเรอัลเบติสเฉือนชัย สามสอง